อันดับแรกห้องเครื่องก็ต้องดูคานก่อนครับ เหมือนดีแม็กทุกอย่างหมุดสีดำนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆต้องอยู่เห็นไหมครับร่องรอยมีหมด สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่กดติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะทางเพจรถสวยศรีราชาด้วยนะครับใน Facebook ฝากกดติดตามกันด้วยนะสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับไปถึง 200,000 ต้นๆมีทั้งเก๋งทั้งกระบะเลยใครที่ชอบรถราคาประมาณนี้นะครับให้กดติดตามผมไปเลยนะปุ่มติดตามเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้ปุ่มสีแดงๆนะครับพอกดติดตามปุ๊บให้กดคำว่าทั้งหมดด้วยแค่นี้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะขึ้นที่มือถือเลยถ้าไม่ชอบเราก็ปัดทิ้งไปนะครับแต่ถ้าชอบก็โทรหาผมได้สำหรับวันนี้นะครับผมมีรถเชฟโรเลตโคโลราโดทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันคันที่สวยปิ๊งเลยเดี๋ยวผมพาไปชมเลย เห็นไหมครับ ทรงหล่อๆเลยเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกัน แม็กหล่อเลยนะครับแม็ก18สีบางๆเลยนะคันนี้ฟังเสียงนะครับ นะได้ยินเสียงนะ เห็นไหมกระทรวงชัสซีเป็นไงยังดำอยู่นะครับ ลองเคาะหน่อย ข้างหลัง เห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูกระบะ ไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนครับเห็นไหม ไม่มีร่องรอยนะครับการลากเหล็กหรืออะไรนะกระดุมอยู่เห็นไหมครับซอกต่างๆเห็นไหม ใสปิ๊งนะครับไม่มีสนิมนะกระดุมอยู่สองข้าง บอกสวยคือสวยครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไปต่อเห็นไหมครับ ดูรอบคัน ลองเคาะดูหน่อย เห็นไหมครับ รถสวยมากเดี๋ยวไปดูกระจังหน้าเป็นไง ช่วงกระจังหน้าเห็นไหมกระโปรง เดี๋ยวเราไปดูหลังคาคันนี้กันหน่อยเป็นไงบ้างครับ ดูหลังคาเห็นไหม ไม่มีผุนะ ขอบหลังคาสวยเลยดูมุมกว้างลองเคาะหน่อย ได้ยินเสียงนะครับ บางๆเลยไม่ต้องกลัวไม่มีความแน่นอนครับ ดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างหน่อย เห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคือรอยพวกนี้นะครับ เห็นไหมอยู่จรดแนวนะครับ ซอกเซิร์กเป็นไงเห็นไหม ไม่มีสนิมนะครับซอกต่างๆ ใครดูไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอไว้นะครับ เห็นไหมอยู่ครบ มาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างนะครับเป็นไง ปึ๊บเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ดูมาถึงขอบตรงนี้เลยเห็นนะ ไม่มีสนิมนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบ ไม่มีทำสีนะครับคันนี้สวยปิ๊ง เดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันบ้างนะครับเป็นไงบ้าง โอ้โห ภายในเป็นสีครีมนะครับ ภายในตัวนี้ก็เหมือน D-Max ทุกอย่างนะครับผมบอกให้เพราะมันใช้อะไหล่ตัวเดียวกับ D-Max เห็นไหม เบาะเดิมโรงงานนะครับคอนโซลกลางอยู่ครบ วิทยุยังเดิมอยู่เลยเห็นไหมครับ ดูเบาะเห็นไหมเบาะสวยเลย <coughs> แผงประตูเป็นไงเห็นไหมครับแผงประตูไม่มีแตกหักนะดูแคบหลังมั่ง เห็นไหมครับแคบหลังสวยปิ๊ง รถเดิมสนิทเลยนะครับเขาแต่งแค่ภายนอกนะรถคันนี้หลังคาเห็นไหม หลังคาสะอาดนะครับ สวยมากคันนี้ผมบอกเลยภายในเราดูภายนอกหล่อๆกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับบอกเลยนะครับคันนี้ใช้อะไหล่ D-Max ทุกอย่างเลยนะ ที่เห็นแต่งเนี่ยเขาแต่งแค่ภายนอกนะครับเครื่องเดิมสนิทเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกัน อันดับแรกห้องเครื่องก็ต้องดูคานก่อนครับเหมือน D-Max ทุกอย่างหมุดสีดำนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆต้องอยู่เห็นไหมครับร่องรอยมีหมด อย่างนี้คานเดิมสนิทเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด เห็นไหมครับดูตัวถังเห็นไหม ตัวถังโล่งๆเลยคันนี้ นี่ ดูตัวถังก่อนเห็นไหมครับ รถเดิมสนิทรับรองได้ครับคันนี้ ไม่มีโดนหนักแน่นอน เห็นไหม ดู น็อตเนิร์ดไม่มีไขนะครับเห็นไหม สวยปิ๊งเลย เนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ รถไม่เคยโดนหน้านะครับคันนี้ ส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะเป็น Common Rail แล้วใช้อะไหล่ D-Max ทุกอย่างเป็นเครื่องเดียวกับ D-Max เลยครับ แล้วเรามาดูรอบเครื่องกันเห็นไหม ไม่มีเยิ้มนะครับรถคันนี้ดูเข้าไปลึกๆนะ เห็นไหมครับ มาดูด้านหน้ามั่งเป็นไงเห็นไหมครับข้างหน้านี้ก็ไม่มีนะไม่มีเยิ้ม มาดูข้างรอบๆก่อนเห็นไหมครับ เครื่องสวยมากเลยเทอร์โบก็ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องสวยคันนี้ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับปี 07 นะถือว่าเป็นปีใหม่นะครับเครื่อง 2.5 Common Rail แล้วนะรถโหลดมานิดหน่อยนะครับมีแม็กให้ ทรงนี้วัยรุ่นชอบเลยนะครับแต่เครื่องเดิมสนิทนะครับเขาแต่งแค่ภายนอกนะ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 218,000 เท่านั้น ใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยครับที่ 089-405-0202 เป็นรถสวยเนี่ยตั้งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ